รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe เราวิเคราะห์วิจัยด้วยข้อมูลที่แม่นยำนะครับ วันนี้เรื่องสำคัญที่กำลังจะบอกขอใช้โค้ดคำพูดของทรัมป์ว่า Nuclear warming is more dangerous is more dangerous than global warming มันคืออะไร เดี๋ยวกลับมาพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ ครับไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับทำไมทรัมป์ถึงพูดคำนี้มา Nuclear warming มันน่ากลัวมากกว่า global warming ที่ทั่วโลกหวั่นไหววิตกกันอยู่ทุกวันนี้ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ให้แก่ทักเกอร์คาร์สัน
เออ เออ
นะครับเมื่อเมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมานะฮะซึ่งก็ได้พูดถึงความจริงมัน
เออ
refer เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
เออ
ก็คือกล่าวถึงกรณีถึงปัญหาระหว่างรัสเซียกับนาโต
เออ
ที่ผ่านเรื่องการสู้รบในสงครามยูเครนกับรัสเซียในขณะนี้นะฮะ
เออครับครับ
ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
นะเพราะว่าถ้าเบื่อทรัมป์ก็บอกถ้าตัวเองเป็นประธานาธิบดีเนี่ย
เขาหยุดเลยวันเดียวเขาทานให้หยุดเลย
โอกาสการเกิดสงครามอันนั้นเนี่ย นะครับแม้แต่ถ้ายังเป็นประธานาธิบดีอยู่คงไม่เกิดอะนะและตัวเองกลับมาเป็นใหม่ก็จะพยายามให้มันหยุดอย่างรวดเร็ว
อืม อ่า ครับครับ เออเออ
อาจจะเป็นวันแรกๆที่ตัวเองดำรงตำแหน่งนะฮะ
เออ
แล้วทรัมป์ก็บอกอันเนี้ยสิ่งที่น่ากลัวมากที่บางคนกลัวไอ้เรื่องเรื่องไอ้โลกร้อนเรื่องไอ้ไอ้ไอ้
เออ
climate change อะไรทั้งหลายเนี่ย
global warming เนี่ยเออ climate change
ก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่น่ากลัวทรัมป์เขาเขาไม่ได้บอกว่าเขาปฏิเสธนะ
เออ
ว่าว่าคนไปกล่าวหาเขาบอกว่าไม่สนใจเรื่องเรื่องเอ่อ
อืม
global warming อะไรต่างๆทั้งหลายนะฮะ
เออ ตอนนั้นจำได้เขา walk out Kyoto Protocol
อ่าด้วยแล้วก็ไอ้ไอ้ Paris Agreement ไงนะครับ
อ่าอ่า Paris Accord Paris Accord อ่า
นะ อ่าครับ Paris Accord นะครับครับ
อ่าเชิญ เชิญนะเชิญ
ครับแล้วก็ข้อสำคัญคือเขาบอกเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยมาก แล้วก็มีผลมาจากการที่เกิดความไม่สงบในยุโรปก็คือการสู้รบระหว่างรัสเซียกับ
อ่า ยูเครน
กับยูเครนโดยผ่านนาโต้นาโต้ก็อยู่เบื้องหลังนั่นแหละอย่างที่เรารับรู้กันอยู่นี่นะ
อ่าอ่าอ่า ใช่นาโต้ back up อยู่
เขาก็บอกเนี่ย แสนยานุภาพทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างอเมริกากับรัสเซียไม่ได้ต่างกันเลย
เออ
แต่เทียบกับจีนแล้วเนี่ยอเมริกาคงยังเหนือจีนอยู่สักห้าปี
เออ
นะครับแต่ว่ากับรัสเซียแล้วไม่ใช่
เออ
ก็บอกว่ามันมันมีความทัดเทียมสูสีกันนะครับเอ่อเป็นอย่างมากก็คือไม่มีใครเหนือกว่าใคร
อืม แล้วจริงไม่ต้องใช้หมดหมด หมดหน้าตักก็ได้
ครับ
แค่ออกมาคนละสิบลูกนี่ก็โอ้โห
ก็โหก็โลกทั้งโลกก็คงนะฮะ
อ่าฮะ <laughs> คิดดูนะ
ทรัมป์ก็เลยบอกว่าเนี่ย ไอ้ความร้ายกาจของไอ้อาวุธนิวเคลียร์ทุกวันนี้นะครับ
เออ เออ
มันเท่ากับ นิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ที่อเมริกาไปหย่อนลงในนางาซากิฮิโรชิมาเนี่ย
เออเออ
ต้องคูณห้าร้อยครับ
หลายเท่า โอ้โห
นะครับต้องคูณห้าร้อย
คือรัศมีทำทำลายล้างนะเออ
การทำลายล้างนี่นะฮะนะครับ แล้วทรัมป์ก็ไม่ได้พูดถึงคุณลุงของตัวเองที่ชื่อจอห์นทรัมป์
เออ
เขาบอกจอห์นทรัมป์เนี่ยเป็น professor อยู่ที่มหาวิทยาลัยอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที
เออ
นะครับอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที นะ ทางด้านนิวเคลียร์ฟิสิกส์ทางด้านเกี่ยวกับนิวเคลียร์นี่แหละผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ
บอกสมัยตั้งแต่เขายังยังหนุ่มๆเด็กๆเนี่ยลุงก็มาเล่าให้ฟัง ครั้งตัวเองก็ก็ไม่เคยเชื่อนะนะ
อืม
ลุงก็บอกว่าเนี่ย ไอ้ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะ แค่กระเป๋าเล็กๆมือถือใบเดียวเนี่ยนะฮะ
เออ
มันสามารถทำลายล้างให้ มหานครนิวยอร์กเนี่ย ในชั่วพริบตา ถ้าเผื่อมันระเบิดขึ้นมานี่นะฮะ ว่ามันร้ายกาจขนาดนั้นเนี่ย
เออเออ
และข้อสำคัญก็คือเมื่อไปศึกษาดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมไอ้เรือดำน้ำเนี่ยที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ย มันยังอยู่ลำมันใหญ่โตมโหฬารต้องใช้พลังงานมากมายแต่ว่าทำไมมันอยู่ใต้น้ำได้เป็นปีๆโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเลย
อืมอืม เออ
แล้วทรัมป์ก็บอกรู้ไหมว่าไอ้นิวเคลียร์พลังงานนิวเคลียร์ที่มันใช้อยู่ในเรือดำน้ำเนี่ยมันเท่ามีขนาดเท่ากับแท็บเล็ตเท่านั้นเอง
เออ
มันยังสามารถที่จะให้พลังงานได้มากมายขนาดนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
นะครับลองคิดดูดิครับว่าถ้ามันเกิดสงคราม <laughs> นิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืมอืม
และมันเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับระหว่างสองชาตินี้นะครับมันก็คงไม่หยุดละมันคงกระจายขยายตัวไปทั่วทั้งโลกอะนะครับนะโอกาสที่ขยายตัวมันจะสูงมากเพราะคงไม่มีใครยอมแพ้ใคร
อืม ครับ เออ
นะ นะครับจนกระทั่งนะครับเพราะว่าลองถ้ามันใช้แล้วเนี่ยก็คงหยุดยั้งได้ยากนะ
อืมอืม
และอันนี้เองทรัมป์บอกว่าตัวเองเนี่ยกลัวนิวเคลียร์มากถึงขนาดที่ตัวเองไม่กล้าพูดถึงเลย
อืม
บต่อสมัยที่ตัวเองดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไม่ถึงพูดพูดถึงไอ้
นิวเคลียร์เลย
nuclear war หรือ nuclear weapon อะไรทั้งหลายเลยเพราะตัวเองกลัวมาก
อื ม อืม
ว่าทุกคืนที่นอนเนี่ยมันมีไอ้ปุ่มแดงที่กดนิวเคลียร์ได้อยู่ข้างๆที่นอนเนี่ยตัวเองก็นอนไปด้วยด้วยด้วยความกังวลอะนะครับอะไรทั้งหลายนี่นะ
อืม อืม
ก็บอกเนี่ยมันร้ายกาจอย่างนั้นแล้วก็เปรียบเทียบกับไบเดนบอกไบเดนไม่ใช่ พอไบเดนเนี่ยพูดถึงนิวเคลียร์ด้วยความหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ทั้งทั้งที่เลยครับ ทั้งทั้งที่ไอ้ต้นตอของโอกาสของการเกิดสงครามนิวเคลียร์ได้มันก็คือต้นตอที่
อืม สงครามที่เนี่ย
สงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้
รัสเซียกับยูเครนนั่นแหละเออเออ
ที่มันเกิดขึ้นแล้วบานปลายขยายตัว
อืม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 
ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไปดับไอ้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ย
เออ
สงครามนิวเคลียร์มันก็จะไม่เกิด
เออ
จะได้ไม่ต้องมาพูดกันเยอะแยะมากมายนะครับนะนะพูดแต่ว่าไม่ไม่ทำอะไรเพิ่มทำนองอย่างนั้นเนี่ยนะครับนะนะครับซึ่งแตกต่างกับตัวเองตัวเองไม่กล้าพูดเพราะว่ามันร้ายกาจมันรุนแรงมากมันน่าน่ากลัวมากมันโอ้โหมันน่าน่า
เออ
น่าประวัติท่านพึงอ่ะนะนะ
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณเกิดสงครามนิวเคลียร์ก่อนที่คุณจะแก้ global warming ได้ ถึงแม้คุณแก้ได้แล้วคุณต้องใช้ระดม
ไม่ มันไร้ค่าเลย
ทรัพยากรกันทั้งโลกอ่ะ
เออ
และคุณจะกว่าคุณจะแก้ได้คุณใช้เวลาอีกกี่สิบปีครับ
เอออืม
อย่างน้อยยี่สิบสามสิบปีถ้าแก้ได้อย่างจริงจังนะฮะ
เรียกว่าธรรมชาติถูกทำลายไปเรียกว่า เกือบ completely destroy อ่ะ
แล้วมันทำลายไปแล้วเนี่ยคุณจะคุณจะมี
เออโอ้โหกว่าจะกู้กลับมันยาก
การแก้ไอ้ global warming ไปทำไมล่ะ
มากอืมอืมได้
นะครับอ่าก็ถ้าว่าโลกมันก็มันก็มันก็กว่ามันจะ
ถูกต้อง เออ
ก็บอกไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ที่ที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยที่ที่
เขาพูดเขาพูดเหตุผลมากนะทำคนนี้นะ
ใช่ใช่นะ
จริงมันถือเป็นคำตอบที่มันน่ากลัวกว่า
นะ
ที่เราจะไปวิตกเรื่อง global warming
ก็ครับครับก็ว่ามันก็น่าวิตกอ่ะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย
อ่าอ่าเชิญต่ออาจารย์ อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าขณะเดียวกัน
แต่ว่าถ้าวัดกันเนี่ยว่าอะไรที่อะไรที่หนักกว่า
ถ้ามันเกิดไอ้นี่ก่อนขึ้นมาเนี่ย ใช่
อ่า
สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเพราะทุกวันนี้โลกเนี่ย
เออแก้ปัญหาเรื่อง climate change นี่ เรียกว่าลืมไปเลยถ้าเกิด nuclear war ขึ้นมาจบเลย
ใช่ และโลกทุกวันเนี่ยเราระดมทุกสรรพกำลังเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่อง
เออ
climate change ไอ้ global warming นี่นะฮะ
เออ เออ
เรียกดูสิครับว่าธุรกิจต่างๆอะไรทั้งหลายถ้าคุณไม่ go green เนี่ย
เออ
คุณอยู่ยากนะทุกวันนี้นะฮะ
เออใช่
รัฐบาลก็ดีภาคธุรกิจประชาสังคมทุกอย่างเนี่ยมุ่งหาไอ้
เออเออ
green
เออเออ
society green economy กันหมดซึ่งมันไม่ใช่ไม่มีต้นทุนนะฮะต
เอ้อ
นทุนมันมหาศาลเลยนะฮะ แต่ว่าคุณมุ่งไปเพราะคุณรู้ไงว่าถ้าคุณต้องการพิทักษ์รักษาไอ้ดาวเคราะห์ที่เราเรียกว่าโลกดวงนี้ให้อยู่ต่อไปได้เนี่ย
เออ เออ
คุณก็ต้องทำอย่างนั้นอ่ะ
เออ
แต่คำถามคือว่าและถ้าเผื่อว่าคุณทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์มันระเบิดขึ้นมาเนี่ย
เออ
มันจะมีประโยชน์อะไรกันเชียวใช่ไหมฮะ
อืม
ผมว่าทรัมป์เนี่ยก็เป็นคนที่คิดแล้วเนี่ยน่าน่าคิดต่อมากนะฮะนะครับนะ
เออ เออ คิดลึกมากอันนี้คือว่าคิดลึกมากมองไกลมาก
นะฮะ ครับ นะ
อืม
ฉะนั้นทรัมป์จึงกล่าวไว้ว่าว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเรื่องของ peace เรื่องของสันติภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
เออ
นะซึ่งเขาเองจะจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น แบบแบบแบบที่ ไม่มีทางเลือก ถ้าเผื่อว่ายังมีทางเลือกอยู่นี่นะ
อืม
และตัวเองก็ยังเปรียบเทียบนะครับว่าเนี่ย เปรียบเทียบถึงกรณีของไอ้สงคราม ในอัฟกานิสถาน
อืม
ว่าตัวเองเนี่ยเห็นว่า ทหารอเมริกาไปอยู่ในอัฟกานิสถานมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี
เออ
เพราะว่าทหารอเมริกาเริ่มเข้าไปอยู่ในอัฟกานิสถานก็ตอนที่หลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันๆไงฮะ
อืมจอร์จ ดับเบิลยูบุชอ่ะ
นะครับเดี๋ยวก็ส่งเข้าไปนะเพราะว่าเพราะว่าต้องการไปจัดการกับบินลาเดน
อืม อ่า
นะฮะที่ที่ที่กล่าวหาว่าอัฟกานิสถานไม่ยอมส่งตัวให้ใช่ไหมฮะอะไรต่างให้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วก็อยู่มาเรื่อยมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี
อืม
นะเป็นไงครับทรัมป์บอกโอ้โหมันมันพอแล้วมันอยู่กันมาตั้งขนาดนี้แล้วก็ยังยังเอาชนะไม่ได้ต่างๆไม่ได้มันก็น่าจะต้องหาทางเจรจาแล้วก็ถอนตัวกันออกมาเป็นไงครับ
อืมอืม
ก็บอกในช่วง สิบแปด เดือนที่ตัวเองเจรจาอยู่แล้วแล้วก็เพื่อแล้วก็ตกลงไปได้ได้ค่อนข้างดีนี่นะ
อืม
ไม่มีฐานมีการเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวในระหว่างสิบแปด
เออ
เดือน
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากที่ตัวเองออกมาออกจากตำแหน่งแล้วแล้วก็ไบเดนมาเป็นต่อเนี่ยเป็นไงครับ แล้วดูดิครับกบฏไบเดนเนี่ยถอนตัวเองจาก จากอัฟกานิสถานเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
อืม
<laughs> ลี้ลนลุกลี้ลุกลนแล้วก็ทำให้สร้างความเสียหายมากมาย
อืม
ทั้งต่อชื่อเสียงของอเมริกาด้วยต่างๆด้วย
อืม
สวัสดีครับคาถาชีวิตสำหรับอาทิตย์นี้ง่ายมาก สั้นมาก เนื้อหาคือ ต้องฟังคนอื่น ท่านผู้ชมครับ มีหลายคนนะครับที่พอ เป็นใหญ่เป็นโตร่ำรวยขึ้นมาแล้วนั่น เออ จะมีความรู้สึกว่าฉันนี่ นะครับก็คือผู้วิเศษ ฉันนี่คือเป็นเทพ เพราะเก่งกับเขา มีความสามารถมากกว่าเขา ก็จะไม่ฟังใครเลย ตรงนั้นเป็นจุดเสียนะครับ คนที่เก่งที่สุดในโลกนั้นตายไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั้นจะคิดเป็นว่าเราเก่งที่สุด แล้วเราประสบความสำเร็จที่สุดนั้น อันนี้ถือว่าผิดมาก โลกเรานี้ใหญ่มาก ประเทศไทยนั้นเล็กกระติดเดียวแล้วครับ วันนี้ เราอย่าไปคิดนะครับว่าวันนี้ฉันเปิดตาขึ้นมาแล้วฉันก็เห็น สิ่งที่ฉันเห็นนั่นคือโลก ไม่ใช่ครับ ประเทศไทยนั้นเล็กกระติดเดียว มีพื้นที่แค่ ห้าแสน ตารางกิโลเมตร เท่ากับ ศูนย์จุด ห้า ล้านตารางกิโลเมตร เห็นไหมครับ โลกเรานั้นมีพื้นที่ใหญ่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน ตารางกิโลเมตร เท่ากับว่า พื้นที่ดินในโลกเรานี้ใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ สามร้อย กว่าเท่า ใน สามร้อย กว่าเท่านั้นมีประชากรมากถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านคน ในขณะที่ประเทศไทยเรานั้นมีประชากรอยู่แค่ หกสิบหก ล้านคน ฉะนั้นโลกเรานั้นใหญ่มาก ฉะนั้นการที่เรามีโลกใหญ่มากที่สุดนั้น เราไม่ใช่เก่งที่สุดหรอกครับ เราอย่าไปคิด เราอย่าไปคะนองตัวเองนะครับว่าฉันนั้นใหญ่ที่สุดเก่งที่สุด เพราะฉันไม่เห็นใครเลย ไม่จริงอะครับ เพราะโลกเรานั้นใหญ่มากเหลือเกิน วันนี้คนที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนั้น เราไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เพราะเรายังห่างไกลนะครับ คนที่รวยที่สุดในโลก คนที่เก่งที่สุดในโลก คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนั้น ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย ฉะนั้นเราต้องหัดเป็นคนฟังผู้อื่น เราอย่าไปคิด เราอย่าไปนึกว่าฉันเก่ง ฉันประสบความสำเร็จแล้วฉัน จะต้องพูด คนทุกคนจะต้องฟังเรานั้นอันนั้นเป็นความคิดที่ผิด เราต้องรู้จักฟัง เราต้องรู้จักคิด แล้วก็จะทำให้เรานั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะเราได้ฟังได้คิด และตรงนั้นนะครับจะขับเคลื่อนสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวเราเพราะเราดูดซึมความคิดจากคนอื่น
ทรัมป์ก็ยังคุยต่อนะอันนี้จริงไม่จริงคงต้องไปคอเช็คนะฮะ
เออเออ
ก็บอกเนี่ย ไอ้อาวุธทั้งหลายที่ส่วนใหญ่ทันสมัยทั้งทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบก็ดีรถถังก็ดีไอ้อะไรก็ดีเนี่ยมูลค่าเนี่ยกว่า แปดสิบ billion เนี่ยมันจะตกเหลืออยู่ในอัฟกานิสถานเลย
เอออืม
นะฮะ ถ้าเผื่อว่าคุณเจรจากันดีเนี่ยคุณก็คุณก็สามารถค่อยถอนออกมาได้ใช่ไหม
เออ
โดยที่ไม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 ่ต้องเกิดปัญหาในการสูญเสียอย่างที่ว่านี้นะครับนะแต่ว่าทางเนี้ยทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ย
อืม ไม่ได้ทำอย่างนั้น
เขาเขาก็พูดอะว่าว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรื่องของ peace เรื่องของสันติภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
นะครับฉะนั้นจะจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องต้องต้องดูกันต่อไปนะเพราะบางทีเราก็จะเห็นละว่าบางทีบางทีทรัมป์เองก็มีการปฏิบัติการบางอย่างที่ไม่ค่อย peace เท่าไหร่ตัวอย่างเช่นไปถล่มนายพลของอิหร่านบ้างอะไรบ้างสมัยที่ตัวเองไป
เออเออเออ
ยังดำรงตำแหน่งอยู่อะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะนะครับมันก็ล่อแหลมต่อกันทำให้เกิดการขยายตัวบานปลายของสงครามด้วยแต่โดยเชิงเปรียบเทียบแล้วผมว่าทรัมป์เองก็คง
ครับ อาจจะว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดนะ
คงจะเห็นละว่าว่า นะครับครับฮะ
ใช่ไหมอาจารย์นะมันก็แต่ที่ที่น่ากลัวตอนนี้หมายถึงก็
ครับฮะ
นอกจากนอกจากรัสเซียที่กับนาโต้ที่รุนแรงเนี่ยคนก็ยังกลัวว่าอิหร่านอาจจะเกิดปัญหาเหมือนกัน
ครับครับ
อันนี้ก็น่ากลัวเพราะอิหร่านก็มีนิวเคลียร์ใช่ไหม
น่ากลัวครับ
อิหร่านเกาหลีเหนือเนี่ยมันสามารถปะทุขึ้นได้
อ่า ใช่เกาหลีเหนือด้วยนะ
เพราะถ้ามีมีลูกพี่ลุยเนี่ยลูก ลูกน้องอาจจะตามเลย
น่าใช่
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่จะเกิดขึ้นอีก
คือถ้ามันถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยระหว่างมหาอำนาจเนี่ยมันก็เกิดสภาวะตกบันไดพลอยโจรอะ
มันหยุดไม่ไหว เออ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่ามันต้อง preemptive ไงใครทำก่อนมันก็จะได้เปรียบใช่ไหมใช่ไหมครับฉะนั้นมันก็เป็นไงครับมันก็
เออเออถูกต้องถูกต้องอืม preemptive strike อะว่าต้องลุยก่อน
อ่าอ่าลุยก่อนนะครับนะ
เออก่อนที่คนอื่นจะ
แล้วก็ลุยให้เต็มที่ด้วยมันไม่ใช่ลุยเป็นจุดๆนะว่าลุยลุยคุณแค่แค่จุดเดียวแล้วคุณคุณจะยอมแพ้แล้วคุณจะมาเจรจานะ
ไล่ เออ ต้องเอาชนะเลยอ่ะ เออ เออ
มันรู้ว่ายังไงก็เจรจากันไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้มีที่เดียวเนี่ยไอ้นิวเคลียร์
เออ
ยุโรปมันถามว่ากี่ประเทศที่มันมีนิวเคลียร์อยู่ใช่ไหมฮะมันแทบจะประเทศหลักๆในยุโรปมันแทบทุกประเทศเลย
เออ อืม
ที่มีอาวุธนิวเคลียร์ที่จ่อไปอยู่ที่รัสเซียเนี่ยนะ
เออ
ครับฉะนั้นมันก็จะเห็นเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันยากมากที่คุณจะ เหนี่ยวรั้งมันได้นะฮะและกว่าจะนำไปสู่การสงบลงได้เนี่ยมันคงต้องรู้แพ้รู้ชนะ
อืมอืมอืม ครับ
และโลกมันจะบอบบอบช้ำขนาดไหนมันจะอยู่ไม่ได้เนี่ยของมนุษย์เนี่ยอีกสักกี่ กี่ทศวรรษหรือว่าหรือว่าอีกกี่สิบปีกี่นะครับอะไรทั้งหลายนี่นะ
โอ้เรียกว่า ความเป็นอยู่หรืออาหารการกินคงจะยากลำบากแสนสาหัส
นะครับ ยากลำบากมากนะ
ใช่ไหม
ครับ แล้วอย่างนั้นแล้วไอ้ global warming ก็
ก็ไร้
ที่ลงทุนลงแรงไปมหาศาลก็คงจะไม่ไม่ครับนะ
ไร้ค่าเลยศูนย์เปล่า ใช่ไหมก็ไม่มีประโยชน์
อ่า
แต่ว่าผมว่าทางพูดอันนี้น่าคิดมากนะ
น่าคิดมาก
ต้องคิดต่อ
นะครับ
เออ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าการหาทางและข้อสำคัญเนี่ย
เออเออ
ถ้าคุณขัดแย้งคุณคุณมีความระหองระแหงกันคุณมีช่องว่างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คุณก็คุณก็จะแก้ไข global warming ไม่ได้ไง
เออ
เพราะ global warming มันเป็น global issue
เออ
มันเป็นประเด็นโลก
เออเออ
คุณแก้ไขที่ประเทศหนึ่งแล้วบางประเทศมันไม่แก้ไขมันมีประโยชน์อะไรล่ะ
ถ้ามีปัญหา geopolitics เข้ามาเกี่ยวก็ลำบากอีกเออ
อ่าอย่างตัวละบ้านเราอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเผื่อเราระวังเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างดีเลยแต่ว่าประเทศรอบบ้านเรายังเผาป่าทำนู่นทำนี่เผาไร่ทั้งหลายเนี่ย
เออ เออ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 
แล้วมันก็ลอยเข้ามาในเมืองไทยมันจะช่วยอะไรได้ล่ะ
เออ
ใช่ไหมครับฉะนั้นไอ้นี่มันเป็นประเด็นของโลกโลกมันต้องร่วมมือกัน
เออ
และโลกมันจะร่วมมือกันได้ก็ต่อเมื่อไรครับก็ต่อเมื่อมันต้องหันหน้าเข้าหากันมีการพูดคุยกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ครับ
นะครับคุณจึงได้สามารถร่วมมือกันระดมสรรพกำลังระดมทรัพยากรที่มีอยู่นี่นะครับแทนที่คุณจะไปลงลงทุนลงแรงเรื่องความมั่นคงทำให้ขยายกองทัพให้มันใหญ่โตผลิตไอ้หัวขีปนาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นมากขึ้นคุณก็มาช่วยกันกอบกู้โลก
เออ
ใช่ไหมครับโลกมันก็จะสามารถฟื้นตัวได้สามารถเป็นแหล่งพักพิงของมนุษย์ได้ยาวไกล
อืม
ไม่ใช่ไปคิดถึงว่าต่อไปที่ต้องไปอยู่นอกอวกาศกัน
เออ
ต้องไปหาดาวอังคารหาดาวดวงอื่นอยู่อย่างนี้นะ <laughs> นะครับซึ่งมันก็ล่องลอยฝันเฟื่องมากใช่ไหมฮะแล้วทำไมคุณไม่กอบกู้โลกใบนี้ก่อนล่ะ
ครับ เออ
ใช่ไหมครับฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากลำบากเลยถ้าเผื่อว่า
เออ
ใช้ logic ใช้ตรรกะไหนคิดให้มันเป็นนี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกหลายเรื่องแม้แต่เรื่องของไอ้ pandemic ก็เหมือนกัน
เออ
นะครับคุณจะแก้ไขปัญหาได้จริงจังก็คือว่า นะครับถ้าคุณไม่ไอ้โควิด ระลอกใหม่หรือว่าตัวอื่นที่มันคล้ายโควิดระบาดใหม่เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ว่าประเทศไหนประเทศใดมันจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้เพราะว่ามันเป็นทีเดียวมันไปทั้งโลกไงฮะอย่าง
เออ ใช่
อย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมฮะ
มันเป็นตัว disrupt ที่อันตรายที่สุดตอนนั้นที่เกิดขึ้นอืม
ฉะนั้นมันต้องอาศัย global cooperation ความร่วมมือระดับโลก
อืม โอ้อันสำคัญมาก
คุณสามารถแก้ไขมันได้ใช่ไหมครับนะซึ่งอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อมันมีความสัมพันธ์ที่ดีของอย่างน้อยก็คือมันของบรรดามหาอำนาจของโลกทั้งหลายนะฮะที่ต้องหันหน้าเข้าหากัน
ครับ สันติภาพ เออ เออ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่บรรยากาศตอนนี้มันตรงข้ามไปเลยก
เออ็
คือว่า ทั้งวัน ก็มีแต่
อืม
ชี้หน้าด่ากันนะครับ
แล้วอาจารย์วิเคราะห์ต่อสิถ้า ถ้าถ้าจีนอาจจะไม่ไว้ใจสหรัฐในสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย โอกาสที่เขาไปปูทางสร้างสัมพันธไมตรีเนี่ย หรือว่ามันอาจจะต้องเป็นเรื่องของ economic side อย่างเดียวเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่เรื่องความสัมพันธ์อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะ
ก็ทำให้ผมนึก
ความไว้วางใจมันมันผมว่ามันติดลบตอนเนี้ยอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ย
อ่า ก็ทำให้ผมนึกถึงคำสัมภาษณ์ของทรัมป์อีกโดนัลด์ทรัมป์
เออเออ
เราไม่ได้พูดถึงทรัมป์ด้วยความชื่นชมนะ
เออ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าทรัมป์เป็นคนยังไงใช่ไหมฮะ
เออเออ
แต่ทรัมป์เขาบอกเนี่ย เวลาที่ชาติมหาอำนาจมันสัมพันธ์กันเนี่ย ผู้นำมันไม่ควรจะเป็น game player
เออ
ไม่ใช่คนเล่นเกม
เออเออ
นะครับก็บอก business is business
เออ
คุณต้องคุยกันเจรจากันเรื่องทรัมป์จะเป็นแบบนี้เพราะทรัมป์เนี่ยทรัมป์นี่เชี่ยวชาญมากเรื่องของ
เออเออเออ เออ business deal เออ
deal making อ่า diplomacy
deal maker เออเออ
เนี่ยครับก็คือการทูตว่าด้วยการดีลกันหาหาประโยชน์อะตัวอย่างเช่น
เออเออ เออ
ถ้าคุณให้ คุณอ่าฉันขาดดุลคุณแค่นี้ คุณก็มาซื้อจากฉันมากขึ้นนะครับถ้าคุณไม่ซื้อจากฉันมากขึ้นฉันก็ตั้งกำแพงภาษีคุณ
เออเออ เออ
นะครับอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออ
มันก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะนะครับแต่มันแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไงครับ
เออ
ถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับ พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งนะถึงเวลาตกลงกันแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้กี่หนต่อกี่หน
เออ เออ
นะแล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง
เออ
มันก็ยิ่งสร้างความบาดหมางความร้าวฉานความ
ความไม่ไว้วางใจ
ความไม่วางใจ ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
และพูดไม่อยากจะคุยอ่ะไม่อยากคุยอืม
นะครับ สภาวะของการเกิดสภาวะ distrust หรือว่าความไม่วางใจมันก็จะเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง แล้วก็ลึกซึ้งจนกระทั่งมันโอ้โห
อืมอืม
แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในหมู่ของผู้นำนะฮะ
อืม ครับ
บางทีมันอย่างลากลึกแผ่แผ่กระจายไปสู่หมู่ประชาชนเนี่ย
อืม
ซึ่งอันนี้น่ากลัวมาก
ครับ
แล้วถ้าประชาชนมีความรู้สึกว่าคุณเป็นอริมีความรู้สึกว่า
อืม
คุณเป็นคนละพวกกันแล้วคุณเป็นศัตรูกันแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าหวาดหวั่นน่าเป็นห่วงเป็นใยมากที่สุดนะเพราะเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะต่อสู้กันด้วยความเครียดแค้นจริงจังใช่ไหมฮะ
อืม เออ
ซึ่งมันก็จะทำให้สร้างความเสียหายได้เยอะแยะมากมายแหละนะครับ
คือมันมันจะหาจุดดีต่อกันและกันไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะเนื่องจากไม่ชอบกัน
ครับครับ
เพราะใน trustworthy เนี่ยสำคัญนะ
ครับครับครับ
อืมเพราะนั้นก็ก็เป็นปูทางเรื่องของ deal making policy ของทรัมป์ด้วย
อ่า
เออเออ
ครับ
แต่ก็เรียกว่าทุกคนก็รู้เท่าทันกันละอืม
ครับ
อืม แต่เพื่อไม่ให้ไม่ให้บอบช้ำซึ่งกันและกันเพราะรู้ว่าถ้าปัญหามันลุกลามแล้วมันแย่
ครับ
มันแย่ทั้งโลก
ครับ
ครับ อ่าอาจารย์มีสรุปอะไรตรงนี้อีกนิดไหมครับ
ก็ผมว่าโลกเนี่ยการหันหน้าเข้าหากันเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
โลกตอนนี้น่าห่วงน่าเป็นห่วงเป็นใยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าภัยคุกคามต่อโลกมันมากเหลือเกิน
ครับ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องมนุษย์ต่อมนุษย์เท่านั้นแม้แต่ภัยธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ความแปรปรวนนะครับอะไรทั้งหลายของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็ดูจากฝีมือมนุษย์นั่นแหละนะฉะนั้นมนุษย์ถ้าไม่หันหน้าหากันแล้วช่วยกันแก้ไขช่วยกันกอบกู้เนี่ยมันก็ยากมากนะครับแล้วมันจะน่าเสียดายขนาดไหน
ครับครับ อืม
แต่ทั้งจักรวาลเนี่ยเราจะหาที่แหล่งที่มันมีโลกเหมือนโลกเนี่ยทุกวันนี้ก็หาไม่เจอนะครับนะแล้วคุณยังมาทำลายมันทำให้มันเสียหายจนกระทั่งมันอยู่ไม่ได้นะฮะหรือว่ายากที่อยู่ได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นกลับมาที่คำสำคัญที่อาจารย์พูด coexisting
ครับ
ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้อย่างอย่างอย่างมีความสุขอย่าง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไว้วางใจกัน
ใช่
ครับอันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์อยู่ศักดิ์ครับ
ครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่เรา ที่อาจารย์สมภพนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ติดตามให้ได้และเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวันนี้หมุนตามโลก ลาไปครับพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ดูช่องห้ากดห้าอย่าลืมครับดูย้อนหลังได้ทุกครั้งทาง Merit ที วี Fan Page ทั้งทาง Facebook YouTube และก็ TikTok วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระอาจารย์ครับทำไมเราต้องฝึกสติครับ
ถ้าเราไม่ฝึกสติใช่ไหม
ครับ
เราก็จะตกเป็นทาสของสัญชาตญาณไง คือคนเรานะมันมีพัฒนาการหลายขั้น ขั้นแรกสุดคือพัฒนาการระดับสัญชาตญาณถ้าคุณไม่ฝึกสติ คุณก็จะใช้ชีวิตในระดับสัญชาตญาณ โลภเกิดขึ้นมาก็ตามมันไปโกรธเกิดขึ้นมาก็ตามมันไปหลงเกิดขึ้นมาก็ตามมันไปอิจฉาเกิดขึ้นมาก็ตามมันไป คุณจะไม่ต่างอะไรกับสัตว์เพราะคุณมีพัฒนาการในระดับสัญชาตญาณ แต่ว่าถ้าเราฝึกสตินะเราจะก้าวขึ้นมาจากการใช้ชีวิตโดยมีสัญชาตญาณเป็นตัวนำใช่ไหมเราก็จะมีปัญญาเป็นตัวนำคนมีสติจะเป็นคนรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรได้อะไรไม่ได้อะไรมีประโยชน์อะไรมีโทษ อะไรเป็นสิ่งที่ เหมาะกับกาลเทศะ
ครับ
และอะไรไม่เหมาะกับกาลเทศะอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดจะไปข้างหน้าได้แค่ไหนจะถอยหลังได้เพียงใดคนมีสติจะรู้จักสิ่งที่เรียกกันว่าความเหมาะความควร จะไม่เป็นคนล้นเกินไปจะไม่ขวาสุดจะไม่ซ้ายสุดจะไม่บนสุดจะไม่ล่างสุดพูดง่ายว่าพอเรามีสติแล้วเนี่ยเราไม่สุดโต่ง
ครับ
เห็นไหมสติจะทำหน้าที่จัดปรับให้ชีวิตเกิดสมดุลนั้นโอกาสที่เราจะคิดคิด ไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีมันก็มีน้อยกว่าคนทั่วไป
ครับ
และสามถ้าเรามีสติอยู่เสมอ เราจะเป็นฝ่ายเลือกใช้ชีวิตอย่างเป็นนายของสถานการณ์ใครมากระตุ้นเราให้โลภให้โกรธให้หลงเราก็ไม่วิ่งตามเห็นไหมคนมีสติจะเป็นฝ่ายเลือกใช้ชีวิตเขาจะมีชีวิตที่เหนือระดับคือไม่ถูกกระตุ้นเร้าเย้าหลอกด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลงแต่เขาจะอยู่เหนือระดับกว่าคนทั่วไปคือคนทั่วไปโดนกระตุ้นให้โกรธก็โกรธเลยโดนกระตุ้นให้โลภก็โลภเลยโดนกระตุ้นให้เกลียดก็เกลียดเลยแต่คนมีสติจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยการวางเงื่อนไขแบบนั้นเขาจะมีชีวิตที่เหนือระดับคืออยู่เหนือสถานการณ์อยู่เหนือการกระตุ้นอยู่เหนือการวางเงื่อนไขของคนอื่นเขาจะเป็นฝ่ายเลือกใช้ชีวิตไม่ใช่ถูกชีวิตใช้ เห็นหรือยังว่าการมีสติมีคุณค่าเพียงไร
ครับ